ออกมาทางของทิติพันธ์นะครับ นะครับบอลมันลอย
แล้วตวัดยิงทันที
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมจังหวะการซัดประตูที่เห็นแล้วถึงกับเรียกได้ว่าถูกใจใครหลายๆคนกับที่สุดจังหวะซัดโหดเหมือนโกรธใครมาจะเป็นใครและจะซัดประตูได้ถึงใจขนาดไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับรบกวนทุกท่านกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆของช่อง Changsuek กันด้วยนะครับ ลูกแรกนะครับไปดูเปิดย้อยมาแล้วลูกนี้สกัดบอลคุกคิกไปมาแล้วธิติพันธ์พ่วงจันทร์ซัดลูกนี้ไม่เหลือซากครับ โอ้โหเป็นประตูขึ้นนำให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับลูกนี้ไม่รู้ว่าโกรธใครมานะครับตะบันเต็มข้อเข้าไปเลยครับ โอ้แถวบ้านเรียกลูกไฟนะครับจังหวะแบบนี้ฟึ่มเข้าไปครับเจ้านิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ยิ่งดูนี่ยิ่งเจ็บปวดนะครับทศพรศรีเรือง อ่ะมาดูลูกต่อมาครับในสัปดาห์ที่สิบนะครับโปลิศเทโร เอฟ ซี พบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับลูกยิงของพิชาอุทราครับ ลูกนี้ระดับความแรงนี่อาจจะไม่ถึงกับลูกของธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับแต่จังหวะการยิงลูกนี้ต้องบอกว่ายิงยากมากๆนะครับ แหมถ้าเป็นเราเรายิงนี่วืดได้ง่ายๆแล้วทิศทางต้องบอกว่าหมดจดเลยครับมุดเสาเข้าประตูผ่านกฤษณะกันกลิ่นไป และลูกที่สามนะครับเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สิบเช่นกันครับนี้ครับลูกซัดลูกนี้โอ้โหมุมน่ะนิดเดียวนะครับลูกยิงของสิโรจน์ฉัตรทองครับปีโป้ของเรา อืมลูกนี้โอ้โหมุมน่ะนิดเดียวจริงๆนะครับแต่การตะบันของเจ้าปีโป้ลูกนี้ แค่ท่าทางร่างกายแกก็น่ากลัวแล้วนะครับแล้วซัดลูกนี้โอ้โหยิงเต็มข้อจริงๆ ลูกที่สี่นะครับเกิดขึ้นในสัปดาห์แรกของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับลูกนี้โอ้โหซัดแล้วบอลติดโค้งเล็กน้อยครับ ปิยพลผานิชกุลนะครับหรือว่าปิยพลบรรเทานี่เองครับซอยเท้าแล้วก็ล้มตัวยิงครับ หลักนี่เหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับแต่ว่าทิศทางนี่พุ่งเสียบใต้คานเข้าประตูไปเลยครับ ปัจจุบันนี่ไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแต่ฝากลูกนี้ไว้ให้กับแฟนๆกวางซงได้จดจำกัน และมาดูลูกทิ้งตัวยิงลูกนี้ครับแฮร์ริสันคายออนครับ นี่ก็ย้ายไปแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าลูกนี้ก็ ยิงไว้ให้กับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะครับในสัปดาห์แรกเช่นกันครับ ลูกเปิดมา ต้องขอบคุณเกิดฤทธวีการนะครับที่หม่งโดนแค่ไรผมครับแล้วก็หลุดไปถึงแฮร์ริสันไคออนครับล้มลงมานี่หลังแอ่นเลยนะครับแต่ว่าไม่สนแล้วครับเจ้าตัวขอเฮก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านกับการรวบรวมจังหวะการซัดประตูที่เห็นแล้วถึงกับเรียกได้ว่าถูกใจแฟนบอลหลายๆคนครับกับที่สุดจังหวะซัดโหดเหมือนโกรธใครมาแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับลูกยิงลูกไหนที่ถูกใจหรืออยากให้เราทำคลิปอะไรแบบไหนก็สามารถบอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ